สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มินก็จะมาคลีนซิ่งหน้าให้ดูนะคะ แต่งหน้าขนาดนี้นะคะว่าจะเอาอยู่หรือเปล่า ก็จะมาแนะนำคลีนซิ่งของ eves นะคะ ตัวนี้เขาเคลมว่าจะเช็ดเครื่องสำอางกันน้ำได้สะอาดหมดจด ลดการอุดตันของสิวและสิ่งสกปรกด้วยนะคะ ตัวนี้นะ ใครเป็นสิวผิวแพ้ง่ายแนะนำเลยนะคะ ใช้ได้เลยนะ ตัวนี้เดี๋ยวจะมาแนะนำลองล้างให้ดูนะคะ เครื่องสำอางกันน้ำนะคะ ใครสะดวกจะปั๊มใส่ทิชชู่หรือว่าสำลีเลยก็ได้นะคะ แต่ว่ามิ้นจะปั๊มออกมาแล้วก็จะเอามาถูบนใบหน้านี้นะ ตัวนี้เขายับยั้งการเกิดสิวด้วยนะคะ แล้วก็ เนี่ยผิวแห้งผิวมันผิวผสมผิวคนที่แพ้ง่ายๆใช้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวล้างให้ดูข้างหนึ่งก่อน นี่นะคะ นี่ เครื่องสำอางกันน้ำนะคะ นี่สามารถเช็ดล้างได้หมดเลยเดี๋ยวมินจะลอง ล้างให้ดูให้ตัวเลย แต่งหน้าหนาขนาดไหนนะคะ เอาอยู่นะคะ เช็ดออกหมดเลยนะคะ เพราะว่ามิ้นเป็นคนที่กระเยอะมาก เวลาเราแต่งหน้าคือเราต้องแบบทั้งโบกรองพื้น ทั้งทาแป้งทับอีกนะคะเดี๋ยวมินจะล้างให้ดู นี่ ถูเข้าไป แบบนี้นะคะ ยับยั้งการเกิดสิวนะคะ ไม่ทำให้อุดตัน ให้สิ่งสกปรกอุดตันนะคะ กันน้ำกันเหงื่อ กันแค่ไหนก็เอาอยู่เช็ดออกเลยนะคะ อ่ะนี่เช็ดให้ดู โอ้โหนี่นะคะ นี่นะ ดูนะ นี่นะคะ เจ้าตัวนี้นะคะ ใช้ได้นานเป็น 1-2 เดือนเลยนะคะ แล้วก็ราคาเนี่ยไม่แพงนะคะ ราคาอยู่ที่300 บาทนี่มองไม่ค่อยเห็นนะคะเพราะสายตาสั้นขออนุญาตใส่แว่นนะ ถ้าใครสนใจอยากซื้อหรือว่าอยากลองไปใช้เนี่ย สอบถามตัวแทนได้เลยนะคะ เขารับปรึกษาปัญหาผิวนะว่าลูกค้าแพ้อะไรหรือว่าอะไรยังไงอย่างเงี้ย ลองทักไปคุยกับตัวแทนที่จำหน่าย ส่วนมากมินจะใช้ตัวนี้คู่กับเจจูล้างหน้านะคะ จะทำให้หน้าเนี่ยสะอาดสะอาดมากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะลดการเกิดสิวนะคะ ผิวแพ้ง่ายใช้ได้ ถ้าสนใจก็ติดต่อได้เลยนะคะ